จืดๆ เหน่ยๆ นะเจ้า กำเมืองแหมกำนึ่งนะเจ้า กำว่าจืดๆ เหน่ยๆ นะเจ้า จะไปกิ๋นลำไยลูก จะไปกิ๋น มันสุกแล้ว ห้ามกิ๋น มา ออกมาเลย กำว่าจืดๆ เหน่ยๆ ในภาษาเมืองหรือภาษาเหนือนะเจ้า จะได้ยินคนอู้กั๋นในช่วงตี้มีอากาศเปลี่ยนนะเจ้า กำว่าจืดๆ เหน่ยๆ เนี่ย ก็มีอาก๋านคล้ายๆ เฮาเป๋นไข้นะเจ้าเพื่อนๆ จ๋านะ แต่ว่าบ่เถิงขั้นตี้ว่ายังเป๋นไข้นะเจ้า จะเป๋นภาวะก็คือ ครั่นเนื้อครั่นตั๋วนั่นเองนะเจ้า แต่ยังบ่มีไข้นะเจ้า หมายถึงว่าอาก๋านคล้ายๆ คนตี้จะเป๋นไข้นะเจ้า ก็จะฮ้องว่าอาก๋านจืดๆ เหน่ยๆ นั่นเองนะ อันนี้ก็เป๋นภาษาเหนืออีกกำนึ่งนะเจ้า ตี้ฝากไว้วันนี้ จะไปกิ๋นลูก จะไปกิ๋น มันสุกแล้ว บ่ได้กิ๋น มา มา ลงมา นี่ตั๋วก็ใหญ่อะหั้น เอาละไปเลย ห้ามกิ๋นลำไยสุกแล้วนะ นี่ก็ฝากภาษาเหนือวันละกำไว้อีกกำนึ่งนะเจ้า ใผเข้ามาชมคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะเจ้า เป๋นคลิปภาษาเหนือวันละกำนะเจ้า กำว่าจืดๆ เหน่ยๆ ก็หมายถึงอาก๋านครั่นเนื้อครั่นตั๋วเหมือนจะเป๋นไข้นั่นเองนะเจ้า แต่ยังบ่ได้เป๋นไข้นะเจ้า ถ้าเฮาเป๋นไข้ คนเมืองเหนือเปิ้นจะบอกว่าเมื่อยนะเจ้า เมื่อยหมายถึงเป๋นไข้เรียบร้อยนะเจ้า แต่ถ้าจืดๆ เหน่ยๆ ก็หมายถึงอาก๋านครั่นเนื้อครั่นตั๋วนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆ ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีเจ้า